เค้งลูกเค้งขึ้นมาลูกขึ้นมาอึ๊บ อึ๊บอ่ะพี่ช่วยอึ๊บนะพี่ช่วยอึ๊บนะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บนอน สวย อ่ะอึ๊บ สวยกว่า ตื่นขึ้นมา ออกกำลังกายกันดีกว่าครับ Do exercise พี่เขาเมื่อยพี่เขาล้าพี่เขาบอกไม่สบาย โลมาเอ้ยช่วยนวดพี่เขาหน่อย นี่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 นวดพี่เขาหน่อย ใจมันละลายนวดพี่เขาที พี่เขาไม่สบาย ปรบมือให้หมอนวดหน่อยค่ะ มีเฮ แล้วเราก็